ดูท่านสาธุชนมาทำบุญตักบาตรในวันนี้
รักษามูลมั่งไว้ ส่วนเรื่องเรื่องอื่นก็
ในเช้าที่สามสิบ
เปลี่ยนไปสถานการณ์ต่างๆ
ธันวาคม
ซึ่งก็มีศรัทธาญาติโยม
ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
จากหมู่บ้านต่างๆคือเก่าที่มาเห็น บ้านใกล้เคียง
ก็ขอให้ท่านทั้งหลายที่มี
คือเก่าที่มาอุปถัมภ์
จงมีแต่ความสุขความเจริญ
พระพุทธศาสนา ในส่วนงานปริวาส ซึ่ง
ในปี
แต่ก่อนแต่หลังหลายบ้านหลายเมืองหลายตำบลหลายอำเภอ
สองพันห้าร้อย
มาซอยกันเฮ็ดตู่
หกสิบเก้าปีใหม่ที่จะถึงนี้
หลังจากเฮ็ดตู่แล้วก็มาเข้าเทียมนั่นแค่นี้มีเมื่อออกมานำแต่ปัจจุบันนี้ได้แห้งจาก บ้านนาเหนือเป็นหลักเป็นผู้ค้ำเพราะว่าเป็น วัดป่านาเหนือโดยการของวัด ชาวบ้านมาได้หลายปีในงาน ของท่านพระพุทธเจ้าก็มีการเป็นเวรแต่ละเวรแต่ละมือแบ่งกันไป ในสิบห้าโมงในเขตพระพุทธเจ้าเป็นมาเป็นเจ้าภาพร่วมกัน แต่ทั้งนั้นทั้งนี้ก็ต้องอาศัยศรัทธาญาติโยมทั่วไป ทุกบ้านทุกวัดทุกว่า มาซอยกันดูเก่าเด้อมาดูแลซอยกัน เว้นบ่เป็นเว้นก็มาคือเก่าบ่ว่าจะเป็นทางบ้านหน้าเหนือหน้าสินวลหนองแห่ โครงการ ที่มา ร่วมทำบุญตักบาตรในเสาร์วันนี้ก็ขออนุโมทนาอวยพร ให้ท่านทั้งหลายจงมีแต่ความสุขความเจริญ เพราะว่าการที่เฮาสร้างบุญเฮาบ่แยกแยะว่าไปใส่มาใส่โอกาส
ให้พิธีกรท่านอวยพร
ในช่วงที่เพิ่นเขาปฏิบัติธรรมเขา ปริวาสกรรมถือว่าเป็นบุญใหญ่ที่พ่อแม่พี่น้องได้โอกาสมาทำบุญกับคณะสงฆ์หมู่ใหญ่ เพิ่นว่าเพิ่นมาปฏิบัติธรรมเฮาก็ถือโอกาสนี้ มาร่วมทำบุญภาคให้ทาน บ่ว่าจะเป็นข้าวปลาอาหารหรือว่าจตุปัจจัย ข้าวปลาอาหารถวายแก่พ่อแม่ครูบาอาจารย์เพื่อได้ครบได้ฉันได้พิจารณาเพื่อ